สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันหยุดนะคะ ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ก็เลยแวะมากินปลาเผาที่นี่ค่ะ แม่ลาปลาเผาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ จากกรุงเทพก็เดินทางไม่ไกลค่ะ มาทางสายเอเชีย แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ พี่กูจะพาชมบรรยากาศ หน้าร่มรื่นของร้านก่อนนะคะ ก่อนที่จะสั่งอาหารมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ชิมไปพร้อมๆกับพี่กู๊ดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านค่ะ พอเข้าไปถึงก็จะเจอมุมนี้ก่อนเลยค่ะ และเมนูแรกก็คือ ทอดมันปลากายเนื้อเหนียวนุ่มมากค่ะ เหนียวจริงๆนะคะ ขอบอกค่ะ อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ เมนูที่สองนะคะ หมูตกครกค่ะ อันนี้ก็คือคอส้มตำเลยนะคะ ก็เมนู signature ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลาช่อนเผาค่ะ มีผักแกล้มเป็นผักต้มด้วยนะคะ พร้อมน้ำจิ้ม อร่อยอร่อยมากๆค่ะ น้ำจิ้มมีให้เลือกสองแบบนะคะ แล้วก็ข้าวสวยมาในหม้อดินค่ะ อันนี้ก็คือรวมแล้วเป็นแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มก็จะมีแบบเผ็ดแบบหวานค่ะ เข้ากันกับเนื้อปลามากเลยค่ะ ชมหน้าตาของอาหารที่พี่กู๊ดสั่งมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมด้วยกันเลยค่ะ ที่นี่เมื่อวันที่พี่กู๊ดไปนะคะ อากาศก็จะเย็นเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิก็น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ เนื่องจากมีลมมรสุมนะคะ พัดเข้ามาทางด้านฝั่งอีสาน แล้วก็ลงมาถึงภาคกลางตอนล่างนะคะ ไล่มาเรื่อยๆค่ะ อากาศก็เย็นค่ะ แล้วก็มีลมด้วยนะคะ แดดไม่มีเลยค่ะ ตอนนั้นที่ไปนั่งรับประทานก็เป็นเวลาบ่ายสอง แต่ว่าไม่มีแดดค่ะ เมนูที่พี่กู๊ดนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็ได้แก่ ปลาช่อนเผาค่ะ หอมมากเลยค่ะ ไม่เหม็นเลยนะคะ ไม่เหม็นคาวเลยค่ะ ก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ข้าวสวยในหม้อดินนะคะ หอมๆเช่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทอดมันปลากายค่ะ เนื้อเหนียวหนึบมากค่ะ เหนียวจริงๆนะคะ อร่อย มาพร้อมน้ำจิ้มถั่วค่ะ ส่วนจานต่อไปก็จะเป็นหมูตกครกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวส้มตำนิดนึงค่ะ อ้าย เผลอทำหกค่ะ ขอโทษค่ะ อร่อยค่ะ รับประกันนะคะ ในสามเมนูนี้สำหรับ เอ่อ ถ้าไปกันไม่กี่คนนะคะ สามเมนูก็พอค่ะ ทานกันแทบไม่หมดเลยค่ะ ขอเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากทานปลาเผาก็แวะมาที่นี่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีแคคตัสนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกกันอีกเยอะแยะเลยค่ะ ก็มีร้านของฝากด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย